ความไม่ประมาท เป็นยอดแห่งธรรมทั้งปวง ใครก็ตาม ที่ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ชีวิตของผู้นั้น ได้ชื่อว่าเป็นอมตะ ไม่มีวันตายจากความดี แต่ใครที่ใช้ชีวิตอย่างประมาทมัวเมา ชีวิตของผู้นั้น ก็เป็นเสมือนผู้ที่ตายไปแล้ว เกิดมาก็เกิดมาเปล่า เพราะไม่มีสาระ แก่นสารอะไร ความไม่ประมาทนี้ได้ชื่อว่า ครอบคลุมไว้ซึ่งความดีทุกประการ หากเรามีความไม่ประมาท และมีความตระหนักแน่นอยู่ในใจ เราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ความไม่ประมาทของเรา จะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ บริบูรณ์ได้อย่างแท้จริง ซึ่งต้นแหล่งแห่งความไม่ประมาทก็คือ การมีสติ อยู่ที่ศูนย์กลางกายตลอดเวลา มีใจหยุดนิ่ง อยู่ในกลางพระธรรมกาย หากทำได้อย่างนี้ ก็จะได้ชื่อว่า เป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท เป็นชีวิตของผู้ประเสริฐอย่างแท้จริง มีวาระพระบาลี ที่มาในมงคลทีปนีว่า บริษัทสี่ ย่อมเที่ยวไป บุญญกริยาวัตถุมีทานเป็นต้น ย่อมเป็นไป คำสอนของพระบรมศาสดามีองค์เก้า ย่อมรุ่งเรืองในประเทศใด ประเทศนั้นชื่อว่าประเทศอันสมควร การอาศัยอยู่ในประเทศอันสมควรนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นมงคล เพราะเป็นปัจจัย แห่งการทำบุญ แห่งสัตว์ทั้งหลาย การได้อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม นับว่าเป็นอุดมมงคลสำหรับชีวิต เพราะชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง หรือว่าตกต่ำ สภาพแวดล้อม รอบตัวเรานำมีส่วนอย่างสำคัญ เหมือนต้นโพต้นไทร หากปลูกไว้ในกระถาง ถึงจะไม่ตาย ก็กลายเป็นไม้แคระแกน แต่ถ้านำไปปลูกในที่ดินดี มีบริเวณกว้างขวาง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ก็โตวันโตคืน กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขาเต็มที่ จะให้ความร่มเย็นแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย สำหรับวิสัยของผู้ที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิต มีสติปัญญาที่แท้จริงนี่นะจ๊ะ จะอยู่ที่ไหน ก็จะทำตรงนั้นให้เป็นปฏิรูปประเทศ จะอยู่ทางโลก ก็สามารถที่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ สร้างงานขึ้นมาเอง ให้เกิดเป็นโอกาสดีๆ แก่คนรอบข้างได้อีกด้วย ไม่มัวรอคอยโอกาส จากใครที่หยิบยื่นให้ แต่จะเป็นผู้หยิบยื่นโอกาสนั้นน่ะ ให้แก่คนอื่น ดังตัวอย่างของมหาอุบาสิกาวิสาขา ซึ่ง หลวงพ่อได้เล่าค้างเอาไว้เมื่อครั้งที่แล้ว ว่าท่านเป็นตัวอย่างของนักสร้างบารมีฝ่ายหญิงชั้นแนวหน้า เป็นนักธุรกิจ ที่เป็นพระโสดาบันบุคคล เป็นผู้รักในการให้ทานเป็นชีวิตจิตใจ แม้จะอยู่ในสถานที่ ไม่เอื้ออำนวยเลย แต่ท่านก็ใช้สติปัญญา พลิกผันชีวิตของคนรอบข้าง และสภาวะแวดล้อม ให้เป็นปฏิรูปประเทศ คือทำเป็นสถานที่ และบุคคลเหมาะสม ต่อการสร้างความดีทุกชนิดได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อท่าน ได้เข้าไปเป็นสะใภ้ของ มิคารเศรษฐี ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ในช่วงแรกก็ไม่มีโอกาส ได้บำเพ็ญกุศลอะไรเลย เพราะพ่อของสามี และทุกคนในครอบครัว นับถือพวกนักบวชชีเปลือย โดยคิดว่าเป็นพระอรหันต์ ช่วงแรกท่านก็ตั้งใจทำหน้าที่ของสะใภ้ที่ดี ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย เครื่องบรรณาการต่างๆ ที่มีผู้นำมามอบให้ ท่านก็จัดสรรปันส่วน เป็นบรรณาการตอบแทนแก่คนเหล่านั้น ท่านผูกสมัครสัมพันธไมตรี กับคนรอบข้าง ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน จนเป็นที่รักที่นับถือของคนทุกๆคน มีอยู่วันหนึ่ง มิคาราเศรษฐี ได้ทำการฉลองงานอาวาหมงคลแก่ลูกชาย ได้เชิญเหล่าชีเปลือย ให้มานั่งเต็มไปทั่วบริเวณบ้าน พร้อมกับส่งข่าวบอกลูกสะใภ้ว่า ขอให้มาไหว้พระอรหันต์ทั้งหลาย เนื่องจากวิสาขา เป็นอริยสาวิกาชั้นโสดาบัน พอได้ฟังคำว่า พระอรหันต์เท่านั้นแหละ ก็ร่าเริงยินดี ตั้งใจว่าจะไปนมัสการพระอรหันต์ และถวายภัตตาหาร แต่เนื้อนาบุญเลิศ ครั้นไปถึงกลับพบเห็นแต่เหล่าชีเปลือยผู้ไม่มียางอาย จึงตำหนิว่าคนเหล่านั้นน่ะ ไม่ใช่พระอรหันต์ แล้วก็ขอตัว กลับเข้าไปในห้องเหมือนเดิม เหล่าชีเปลือย ได้ฟังนางกล่าวเช่นนั้นแล้วก็เกิดความไม่พอใจ ได้ตำหนิเศรษฐีว่า ท่านคหบดี หาหญิงคนอื่นมาเป็นสะใภ้ไม่ได้แล้วหรือ ทำไมจึงนำสาวิกาของพระสมณโคดม ให้เข้ามาอยู่ในบ้านของท่าน จงรีบขับไล่นางออกไปเสียจากบ้านหลังนี้เถิด ฝ่ายเศรษฐีคิดว่า ตัวเองเนี่ย ไม่อาจที่จะขับไล่ลูกสะใภ้ ผู้เป็นลูกสาวของเศรษฐีใหญ่ประจำเมือง ให้ออกจากบ้าน ตามคำแนะนำของพวกชีเปลือยได้ จึงได้แต่กล่าวแก้ตัวแทนลูกสะใภ้ว่า ท่านอาจารย์ ขึ้นชื่อว่าคนหนุ่มสาวทั้งหลาย ยังเป็นคนชอบทำอะไรนะตามใจตัวเอง ทำทั้งที่รู้บ้าง ไม่รู้บ้าง ขอพวกท่านจะได้ถือสาหาความนางเลย ท่านมิคารเศรษฐี ได้เก็บความไม่พอใจลูกสะใภ้เอาไว้ เพราะกิจการงานบ้านทุกอย่าง นางวิสาขาก็ได้ทำอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย จะบำรุงดูแลพ่อผัวแม่ผัว ก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง เพียงแต่ทิฏฐิ ในเรื่องการนับถือศาสนานั้นไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้น เมื่อเรานักบวชชีเปลือยกลับไปแล้ว ท่านเศรษฐีก็ถือช้อนทอง ทานข้าวมธุปายาส ในถาดทองด้วยความอร่อยอร่อย ฝ่ายวิสาขา ก็คอยอุปถากดูแลอยู่ใกล้ชิด บังเอิญว่าในขณะนั้นน่ะ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง เดินบิณฑบาต ผ่านมาถึงประตูบ้านของเศรษฐี นางวิสาขาเห็นพระเถระมารับบาตร ก็คิดจะพิสูจน์ความศรัทธา ของท่านเศรษฐีว่า จะเลื่อมใสในพระสงฆ์ผู้เป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมบ้างไหม แต่เศรษฐี แม้เห็นพระเถระ ก็ทำเป็นเหมือนไม่เห็น ก้มหน้าก้มตาบริโภคข้าวมธุปายาส ทำเป็นไม่สนใจพระ ที่มายืนอยู่หน้าบ้าน